ขนมปังใช่หรือเปล่า อ่าทำจากขนมปังแล้วก็ทำจากอะไรครับ โฟมเหรออ่าแต่ตอนนี้เขานิยมใช้โฟมไหมลูก
ไม่ค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็ต้องช่วยกันรณรงค์อนุรักษ์เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งแวดล้อมใช่ไหมเขาก็เลยใช้เศษวัสดุที่ ที่ทำไมลูก จากธรรมชาติสามารถย่อยสลายได้ง่าย นะครับถ้า อ่าเป็นธูปกับเป็นเทียนเอาไว้ ไว้ใส่ในกระทงนะครับแล้วก็ไว้จุด การจุดธูปจุดเทียนนะครับเพื่อ เพื่อ เพื่ออะไรครับ เกษณีปิดไมค์หน่อยครับ อ่าเกษณีหนูตอบเลยค่ะลูก เกษณีหนูตอบคุณครูหน่อยครับว่าทำไมเราต้องจุดธูปจุดเทียนในการลอยกระทงด้วยเพราะอะไรครับ
เป็นประเพณีค่ะ
เป็นประเพณีอ่าเป็นประเพณีแล้วเราจุดธูปจุดเทียนเพื่อขอเข้ามาใครครับ
แม่คงคาครับ
เก่งมากเลยครับอ่า
คงคาค่ะ
ใช้ username แขกเนี่ยใครเอ่ยชื่ออะไรลูก อ๋อเก่งมากเลยเพื่อขอขมาพระแม่คงคานะครับว่า จากที่เราใช้ ไม่ว่าจะเป็นอุปโภค บริโภค นะครับบริโภคใช้ดื่มใช่ไหม นะครับแล้วก็ใช้ในการซักผ้าใช้ในในกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ย ถึงเวลาหนึ่งปีเราก็มาขอขมาพระแม่คงคานะครับแล้วก็ สังเกต บางคนมีความเชื่อทางประเพณีว่าสิ่งที่เราจะใส่ไปในกระทงอ่ะนะครับควรที่จะตัดเล็บใส่ลงไปในกระทงตัดผมหน่อยนึงใส่ลงไปในกระทงนะครับแล้วก็ อาจจะมีใส่เงินนะครับลงไปในกระทงคงไม่มีใครใส่ทองไปในกระทงแล้วลูกนะ นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อ ปลดปล่อยนะครับสิ่งที่ไม่ดี นะครับให้ลอยไปกับสายน้ำลอยไปกับกระทงใบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรต่างๆที่เราต้องขอขมาพระแม่คงคาหรือสิ่งต่างๆที่เราต้องการที่จะเอ่อ นะครับใส่ไว้ในกระทงเราก็อธิษฐานไว้แล้วก็ให้ลอยไป นะครับลอยไปกับกระทงในใบนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นประเพณีที่ นะครับเขาสืบทอดกันมาแต่โบราณแล้วตั้งแต่สมัย สุโขทัยนะครับไล่มาเรื่อยๆอยุธยามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้นักเรียนก็สามารถ ทำกระทงได้นะครับแต่ตอนนี้ อุปกรณ์นักเรียนยังไม่มีนะครับนักเรียนก็สามารถวาดรูปเกี่ยวกับกระทงเจ้าสวยยังไงก็ได้แล้วแต่นักเรียนก็สามารถทำได้ นะครับนักเรียนนักเรียนมาดู อุปกรณ์อุปกรณ์ที่เราต้องทำกระทงมีอุปกรณ์อะไรบ้าง นะครับ
ใบไครับ
อ่ามีอะไรครับใบตองมีอะไรครับ
มีใบตองมีกระทงมี แล้วก็มีธูปเทียน
อ่ามีธูปเทียนมีใบตองมีต้นกล้วยขนาดเราต้องการเล็กยังไงขนาดใหญ่ยังไงก็ขึ้นอยู่กับเราจะเอาเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดไหนใช่ไหม
มีดอกไม้ค่ะ
เก่งมากครับมีตะปูเข็มมีแม็กมีกรรไกรแล้วก็ ดอกไม้ต้นกล้วยไม้ใส่กล้วยไม้หรือใส่ดอกดาวเรืองเพื่อเขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อตัวเองจะได้มี มีความเจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณนี้นะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคำสอนของโบราณมานะครับว่าสิ่งไหนที่เราควรใส่ไปในกระทงแล้วก็ขอเข้ามาพระแม่คงคา นะครับอ่าอันนี้ก็คืออุปกรณ์ในการทำกระทงนะครับ สามารถทำได้ไหมนักเรียนทำได้ นะครับคุณครูให้เลือกสองแบบนะครับบางคนมีเวลา อาจจะทำกระทงสด ถ่ายรูปคู่กระทงแล้วก็ ไปส่งในไลน์ การงานของครูการบ้านบางคน ทำในใบงานก็ได้อาจจะเป็นวาดรูปก็ได้หรือใครจะทำ กระทง จริงๆให้ครูเห็นมาส่งในรูปนั้นก็ได้ไม่ว่ากันลอยกระทงวันไหนครับนักเรียน วันศุกร์ใช่ไหม ศุกร์นี้ใช่ไหม นะครับประเพณีลอยกระทงนะครับแต่ช่วงนี้
ครูครับ
ครับ
ทำในใบงานหน้าไหนครับ
อ้าววิชาการงานอยู่หน้าไหนล่ะครับ วิชาการงานอยู่หน้าไหนเอ่ย ครั้งที่แล้วอยู่หน้าไหนก็ต่อหน้านั้นนี่ลูก
ครับผม
หก อ้าวใครหาคนแรกหลวงครูให้คะแนนเลยหน้าอะไรครับเร็วๆครับ หน้าอะไรครับ
หกสิบหกหกสิบเก้าค่ะ
หกสิบแปดนะครับหกสิบแปดเก่งมากเลยอยู่สี่ทับสี่ชื่ออะไรลูก อาธัญทิพย์เก่งมากเลยแล้วให้ธัญทิพย์ สี่คะแนนเลยบวกกับคะแนนนะครับที่ส่งงานอีกเป็นห้าคะแนนเก่งมากเลยนะครับอ่ะ นักเรียนก็สามารถวาดนะครับกระทง นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นกรวยดอกไม้นักเรียนก็ว่าอาจจะเป็นธูปเทียนแล้วก็ว่าเป็นดอกไม้ก็ได้นะ เข้าใจไหมครับรูปแรกที่เขาบอกว่ากระทงสี่มุมนักเรียนก็เป็นกระทงวงกลมก็ได้ไม่ว่ากันเข้าใจไหมครับ แล้วก็ประเมินชิ้นงานของตัวเองซิว่ามันสวยขนาดไหนจะให้ ดีมากหรือพอใช้หรือควรปรับปรุงนักเรียนประเมินตัวเองเลยนะ
ครูขา
ครับ
ครูขาต้องใช้ ดินสอวาดใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ จะใช้ดินสอหนูใช้ปากกาแล้วแต่ลูกไม่ว่ากันนะครับแล้วก็ตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วก็สวยงามในใบงาน
ปากกาค่ะคุณครู อยากได้ปากกา
ครับ อ่าเดี๋ยวหนูได้ค่าอุปกรณ์แล้วหนูไปซื้อดินสอเยอะๆ